มีถามเข้ามาครับเกี่ยวกับเรื่องการเอามือค้ำยันครับคือตามตำราที่ผมเรียนสมัยก่อน ผมก็ยังเรียกอยู่ดีกว่าเรียกว่า measure measure ก็คือการวัดระยะ ปัจจุบันโค้ชที่สอนผมก็เปลี่ยนไปเรียกว่า post แล้วแต่ผมก็ยังคงเรียก measure ต่อไปเพราะว่า ชอบหลักการของการ measure ครับอย่างแรกเลยคือ เราเล็งไปที่หัวไหล่เขาก่อนทำไมถึงเล็งที่หัวไหล่เพราะว่าเราจะเอามือไปค้ำหัวค้ำข้อมือค้ำตัวหมัดของเขาจะเข้าหาเราได้อยู่ หัวไหล่เป็นจุดที่เมื่อ คนเขาเข้ามาโจมตีเราไม่มีใครครับเดินแอนอกเข้ามาหาถูกปะเขาหันข้างเข้ามาเพื่อพร้อมต่อยเป็นจุดที่เราค้ำเอาไว้ก่อนแล้วค้ำแค่หัวไหล่อย่างเดียวเราสามารถที่หยุดเขาไว้ได้ครับหลักการ measure ข้อแรกครับ ข้อศอกต้องตึงเมื่อแมงมุมเข้ามาผมศอกตึงมือกางขึ้นแม้จะเป็นนวมใหญ่ก็ต้องกางขึ้นให้ได้ครับใช้ตรงช่วงอุ้งมือเพราะว่ามันเกาะได้ดีกว่าทำให้เป็นเหมือนตัว C คับเข้าไปคือเป็นครอบเข้าไปที่หัวไหล่ตำแหน่งนี้ข้อศอกตึง น้ำหนักในการดันครับไม่ได้มาจากขาหน้าแต่มาจากขาหลังคือถ้าจะเหมือนกับลำโขน ประมาณอย่างนี้ <laughs> หยุดนะมือมือหลังบังหน้าเอาไว้มือหน้าดันหัวไหล่น้ำหนักอยู่ที่เท้าหลังเพราะถ้าแบบนี้ต่อให้แมงมุมทิ้งตัวมายืนขาเดียวเลยเราก็ยังค้ำยันเขาได้อยู่เพราะว่าน้ำหนักมาจากขาหลังแล้วส่งไปที่มือด้านหน้านี่คือตำแหน่งที่ต้องการแล้วน้ำหนักอยู่ขาหลังครับถ้าต้องต่อยสมมติเป้าเป้ามือขวาขึ้นมาหน่อยเราสามารถต่อยได้แล้วกลับไป measure ใหม่เมื่อคู่ต่อสู้ก้าวเข้ามาปุ้มเรา measure ด้วยศอกและศอกที่ตึงไหล่ยกขึ้นเล็กน้อยมือขวาบังหน้าเอาไว้ครับตำแหน่งนี้เป็นการ์ดในตัวมันก็เหมือนกับการ์ดยาวในมวยไทยเราสามารถป้องกันตัวได้ในตัวอยู่แล้วถ้าแมงมุมเลือกที่จะต่อยด้วยมือซ้ายมาผมสามารถที่จะยกไหล่เอาใช้ช่วงหัวเพราะหัวเราแข็งเข้ามาถูกไหมครับใช้หัวช่วยบังถ้ามันแย่จริงๆหรือยกไหล่ขึ้นเป็น shoulder roll ได้แต่เขาต่อยเข้ามา shoulder roll ได้หลบได้แล้วก็เคาน์เตอร์ได้เราสามารถสัมผัสการเคลื่อนไหวของเอวของเขาด้วยมือของเราได้หมัดอะไรก็ตามที่มาจากมือซ้ายมือมือหลังของเขาจะเป็นอ้าว up overhand เราสามารถที่จะหลบใช้ไหล่อย่างเดียวสมมติ overhead อีกทีไหมครับ overhand เราใช้ไหล่หลบถ้าเป็นหมัดตรงโอกาสเข้าน้อยมากอยู่แล้วถ้าเป็น uppercut แทบจะไม่โดนอยู่แล้วถ้าเป็นหมัดฮุก ถ้าโชคร้ายก็ยังกันได้แต่ความเป็นจริงครับแทบไม่ต้องกันเลยเพราะถ้าเป็นหมัดฮุกมือมันดันศอกอยู่เราสามารถที่จะถอยเมื่อไหร่ก็ได้ดังนั้นพอเขาก้าวเข้ามาปุ้ม measure ไว้เราสัมผัสด้วยมือของเราถ้าเขาจะต่อยหมัดอะไรก็ตามเราสามารถป้องกันได้ปังแล้วเราก็เคาน์เตอร์ได้ตลอดนี่คือการ measure ข้อที่หนึ่งเล็งไปที่หัวไหล่พอเขาก้าวเข้ามาปุ้ง measure เอาไว้ measure ครับไม่ได้มีแค่ไหล่อย่างเดียวครับพอก้าวเข้ามาอันที่เป็นหลักคือไหล่เพราะว่าไหล่กว้างกว่าถ้าอย่างแย่เขาพุ่งมาได้จริงเรามีท่อนแขนกันในช่วงนี้แล้วพอออกไปได้กลับไประยะไกลเหมือนเดิมอันนี้คือ measure ไหล่อันแรกแล้วก็โพสได้สองครับ ถ้าเกิดว่าไหล่เราคุมไม่อยู่เราสามารถเปลี่ยนเข้าไปเป็น head control ได้ สังเกตว่าไหล่อันดับหนึ่ง หัวอันดับสองซึ่งหลักการคล้ายๆกันแต่เขาต่อยมาเราสามารถสัมผัสการหมุนตัวของเขาได้จากมือของเราถูกไหมแล้วมือก็แล้วมือของเราปกป้องตัวเองอยู่แล้วแล้วเมื่อที่เรากลับมาที่ไหล่ได้เรากลับมาที่ไหล่ปัง ไหล่หัวไหล่หัวไหล่ตูดหัว Measure ที่ไหล่เป็นหลัก ถ้าจำเป็นแค่เป็นหัว ปังปังไหล่ Measure ทำได้สองมือ ไม่ต้องเป็นมือหน้าอย่างเดียว Measure มือหลัง Measure มือหน้า Measure มือหลัง Measure มือหน้า Measure มือหลัง Measure มือหน้า หลังหน้า ซึ่ง
มันจะมีคนถามว่าถ้า measure ได้ทำไมมึงไม่ต่อยเลย
อืม เพราะว่าเราต่อยไม่ทัน
อ๋อโอเค
อ่ะ เพราะว่าการยื่นมือไปค้ำเอาไว้กับยื่นมือไปต่อย ใช้แรงไม่เหมือนกันถูกไหมสมมติมุมกระโดดเจ๊เอเข้ามา เฮ้ย กลับเจ๊เอเข้ามา อันนี้ยากกว่านะ เพราะไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะพร้อมต่อยกลับ แต่ว่าธรรมชาติคนเรายกขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นเราฝึกโดยการเข้ามาปุ้มเรา measure ไว้ก่อนแพ็กเกจคู่ของ measure คือมือหน้ากันมือหลังเต็มชก ถ้าเรา measure ด้วยมือหน้าปุ้งนี่คือ measure two ปั้งกลับไปที่เดิม หรือ measure three ก็คือเขาเข้ามาเรา measure ด้วยมือหลังตัวจะบิดก็ตาม แต่เราสามารถที่จะ three ปั้งเขากลับกลับ แต่ไม่ไม่แนะนำให้อยู่ในท่า measure three นานเกินไปครับ เป็น measure two measure ปกติด้วยมือหน้าดีกว่าอันนี้ มือหลังเปลี่ยนชั่วคราวเพื่อที่จะปั้งทางนี้นะโทษโทษ Measure มือเออปุ้งเปลี่ยนเป็นไขว้เป็นเป็นตัวบิดแล้ว สามารถที่จะปั้งปั้งปั้งกลับมามือหน้า เพราะนี่คือ สภาพที่เป็นธรรมชาติที่สุดสามารถต่อยยืนอย่างธรรมชาติ แต่ถ้าจำเป็นเปี้ยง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 ฮุกปั้งฮุกเสร็จปุ๊บอาจจะแยบแล้ว measure ต่อปังปังปั๊บปังปังปังสลับทำไมวะงง